วัสดีครับ นี่คือรายการ Home Home แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเกมเดิมนะครับ แล้วก็วันนี้มีเพื่อนมาหาด้วย มาคุยกันหน่อย
ว่าไง เราพีทนะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนเราจะมารีวิวเกมให้ดู
ไม่ใช่รีวิว เล่นเว้ย
นั่นแหละ
มันไม่เหมือนกัน รีวิวกับเล่นไม่เหมือนกัน แค่เล่นเกมแล้วก็พูดไปด้วย ถ้าเกิด เกมมันเสียงมันดันน่ะ เกมเสียงดัน อีถ้าพูดถูกหรือเปล่า เกมเสียงดัน โอเค ใช่ไหม เออ พูดยากจริงๆนะ เออ ไม่เห็นสลับผมอ่ะ ผมพูดภาษาไทยยากมากไม่เห็น ผมพูดไม่ชัด ออกเสียงนอนูเป็นนอหนู นอหนูเป็นนอนู แบบออกเสียงรอเรือกับรอลินไม่ชัดอ่ะ ก็แน่ๆพูดไม่ชัด ไม่ใช่คนลาวไม่ใช่คนเขมรแต่เป็นคนไทยนะจ๊ะ อีอีคนไทย แล้วก็อย่ามาถามเรื่องว่าพี่ทำไมพี่พูดไม่ชัดนี่ไงฉันพูดไม่ชัด แค่นั้นแหละ โอเค เออลืมบอกไปเบาๆเสียงด้วย แล้วก็ขอโทษที่อาจจะพูดแรงไปหน่อยนะ แต่ก็มาจากใจจริง จริงๆโดนถามแบบนี้เป็นร้อยรอบแล้วมั้งวันนี้เออเบาเสียงเบาเสียง
ข้าดีใจที่เจ้าอยู่ที่นี่นะสหาย ข้างนอกนั่นมันชวนขนลุกพิกล
ใช่แถวบ้านผมอ่ะจะมีตุ๊ดเยอะหน่อยอ่ะโอโอเค วันนี้จะเล่นตัวไหนดีอ่ะจะเล่นตัวไหนดี
นะ
ยันกันรอโหลด
อืม
จะเล่นชัดสองเกมไหมล่ะเล่นหนึ่งเกมดี
อย่างเดียวพอแล้ว
อันนี้ตัวที่ฉันถนัดเริ่มถนัดแล้ว อันนี้ก็ถนัดเหมือนกัน อันนี้ก็โอเคดี ห้ามเลื่อนตัวกลางนะ
อืม มามา
เพราะฉันเล่นไม่เป็นตัวนี้
อันไหนอ่ะอันนี้ก็ได้มั้ง
ก็ได้ ฟ้าจะจัดให้อีกดอทตัวนี้ฉันก็ถนัดนิดนึงนะ เพราะว่าเป็นเป็น Dead Animal ตามชื่อเลย Dead Animal หมายถึง Dead สัตว์ Dead เนี้ยจะเป็น Dead Hunter ก็แบบ Dead ที่เกี่ยวกับสัตว์ฉัน deck นี้ส่วนใหญ่จะมี monster นะสำหรับฉัน แล้วก็จะมีการ์ดที่ทำลาย damage สาม damage แต่ถ้าใน monster ของคุณน่ะมีสัตว์จะพลังโจมตีนะจะเป็นห้าเนี่ย combo ได้ดีเลยนะ แล้วก็ก็เล่นตัวนี้ได้พอได้นะ แต่เราเล่นไม่ได้พีทอ่ะไม่เล่นแล้ว
กินหน้าต่าง
อ่ะเหรอ
ได้
มาดูสิ โอ้
เร็ก
แพ้
ครับ
แพ้แน่ๆ
ชัยชนะคือความตาย ออกล่ากันเถอะ
จะเลือกตัวไหนดีอ่ะ เอานี่อ่ะเอานี่ โอเค ลึบ อืม โอเค วาง monster ก่อน
หนึ่งสองหนึ่ง
พีท monster บางตัวจะมี ความสามารถแตกต่างกันนะ อย่างเช่นคำรามนี่ก็คือใช้ความสามารถ ตอนที่ลน turn เลยอ่ะ อันเนี้ย เขียนไว้ว่าจะสร้างความเสียหายให้หนึ่ง damage ว้าว อืม จบ turn เร็วจัง มานี่มามาตัวนี้
ต้องการอะไร
โจมตีแม่นเลยอีหนู
เอง
ไม่สิทธิ์แหละจะเอาวันการ์ดนี้ดีไหมนะ อย่าพูดเลยกันเนาะ อืม มันจะต้องโจมตีอันนี้ก่อน แล้วมันก็ รู้ไหมว่าพีทรู้ไหมนี่คืออะไร
พลังโจมตี
จำนวนการใช้ และส่วนตัวนี้คือพลังโจมตีนะ โอเค อืม มานี่มานี่
ต้องการ
อืม วางตัวนี้
ให้ข้าจัดการเอง
เออ ไม่มีเด็กสัตว์เลย เอ้ยไม่มีตัวสัตว์เลยอ่ะ อยากได้สัตว์มากเลยนะ อืม จะเจอ combo ดีๆไหมล่ะ ไอ้นั่นน่ะ ไอ้อะไรนะ ที่ combo สวยอ่ะ เรียกว่าอะไรนะ เออที่ คู่ต่อสู้ heal ได้เราได้ damage โอ้ลืมเลยว่าเป็น turn เรา <laughs> ลืมไปเลยว่าเป็น turn เรา เออ ลืมทักทาย ลืมทักทาย
สวัสดีนักเดินทาง
ตึก อืมดีมากเลยนะอีหนู ถ้าเป็นคาน่าฉันจะโจมตีก่อน
หวัดดี
อีกโจมตี โจมตี โจมตีก่อน มันออกเสียงยากเหลือเกินพีท
ไอ้ถัง
อะไรอะ
สิบเก้าวันอะไรอ่ะ
ฮะ
สิบเก้า
ก็วันที่สิบเก้า
วันจันทร์ป่ะ
ไม่รู้อ่ะ
สิบเจ็ดศุกร์ สิบแปดเสาร์ เก้าอาทิตย์
หนึ่งสอง
ฉันจำไม่ได้
เดือนเกิด ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
เอง
อืม
เนี่ย
ฮะอะไรเหรอ
ชอบอันนี้ของมันนะ
อ๋อ อันเนี้ยโหดมากเลยนะ ถ้าเกิดเล่นดีๆอ่ะโหดมากจริงโหดนะ แต่ฉันไม่ชอบ ไอตัวนี้จะเท่าไหร่เพราะว่ามัน โอ้
อือหือ
ปาดไม่เถอะ หนึ่ง damage อืม ให้ตายสิซาร่า
ไม่เพิ่มไหมนั่นน่ะ
ฮะ
เพิ่ม
อ๋อ ไม่ไม่ไม่ยังไม่จำเป็น แล้วก็ เอานี่ก่อนนี่ โจมตีนี่ก่อน ปึ๊บ จะโจมตีอันนี้ดีไหมจะได้จะได้ไม่ดีกว่าเนาะ โอเค ฉันเกลียดตัวนี้มากๆ เพราะฉันชนะตัวนี้ยากมากเลยอะจริงนะ ตัวนี้ ถ้าเล่นดีๆอะยาก โอ้ อันนี้ก็โหดเหมือนกันนะฮะ ไอตัวเนี้ยจาก combo กับ combo กับอะไรนะ การ์ด heal อันเนี้ย combo อะถ้า combo อะดีมาก แต่ไม่รู้ว่าเป็นการ์ด อ๋อ เป็นการ์ดของฟัน heal หรือการ์ดของฟันฮีโร่ตัวนี้หรือเปล่าฉันไม่รู้นะ อันเนี้ยฉันไม่รู้รายละเอียดขนาดนั้นแค่เท่าไหร่
ไฟฟ้าคืออะไร
สายฟ้า อ๋อ ก็คืออย่างเช่น อันเนี้ยถ้าเกิดได้รับ ความเสียหายหนึ่งอย่างเช่น อ่า monster หนึ่งตัวของฉันได้รับความเสียหายหนึ่งอันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งสายฟ้านี่สามารถใช้ได้ทุกครั้ง จริงนะ มีข้อสงสัยอะไรไหม
สู้กันเหรอ ข้าเอา
อันนี้ก็โหดนะ อ่าทุกครั้งที่ minion ตัวนี้ได้รับความเสียหายจะไม่ตายเรียก
ทุกคนเข้ามาเลย
เรียกลูกค้าออกมา ลูกค้าคือใครอะ เรียกลูกค้าอารมณ์ร้าย อ๋อ เรียกลูกค้าอารมณ์ร้ายมาอีก
ทุกคนเข้ามาเลย
เออ
ทุกคน
<laughs> แพ้แพ้แล้ว เก้า damage เด็ด เด็ดพลัน จะพูดในเด็ด monster จะจะเรียกว่าเด็ดอะไรดีอะเด็ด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 เน็ตเน็ตเน็ต โอ้ยออกเสียงยากเหลือเกินอะ โจมตีนี่ก่อนดีไหมอะ แต่มันจะพลังโจมตีจะบวกสิบเลยอะ
อื้อหือ ไม่ตีหัวหน้านะ
มันถ้าโจมตีไอหัวหน้าเนี้ยไอรุ่นน้องเนี่ยโจมตีอะเราตายนี่ จะอะไรดี
ถ้าเราตีพวกนี้มันก็จะเรียกพวกมาอีก
ใช่จะต้องโจมตีทีเดียวให้มันตาย อย่างเช่นแบบนี้ อ่ะน้ำ <laughs> สิบเอ็ด damage จะยอมแพ้ดีไหม
อย่าเลย เราเพิ่งยี่สิบเอ็ดมันสิบเก้าเอง
ไม่ดูดิพลังโจมตีอ่ะก็เยอะนะถ้าเกิดอ่ะ มันอ่ะใช้ไอ้พลังโจมตี จะพูดยังดีอ่ะ ยากทุกอย่าง มันก็โจมตีเนี้ยเรียกลูกค้ามาอีกลูกค้าอารมณ์ร้าย โหดเลยนะ
ทุกคนเข้ามาเลย
ฉันนึกไม่ออกเลยว่าว่าจะชนะอย่างไรดี
ได้
เห็นไหม
มันสองแล้ว
บอกแล้วว่าเลือดเยอะมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะชนะเลยทีเดียว
บุ้ม
จื้อจื้อ การ์ดไม่ขึ้นมือ จริงการ์ดไม่ขึ้นมือเลย อืม อืม ไม่
ทำไมหนึ่งดาวหายอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดสะสมดาวเยอะๆเราจะได้ของดีในสิ้นเดือน โอ้ย ไปเล่นการ์ดฮิลดีกว่า
ลองเล่นไอตัวนี้ดินั่นไอตัวเออ
ตัวไหนตัวนี้ ถ้าจะเล่นอ่ะต้องจัด deck ก่อน แต่ไม่อยากจะจัด deck ในคลิปอะเพราะมันเสียเวลามันกินเวลาเยอะ
ก็ตัดแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ฉันตัดไม่เป็น
ก็ตอบไงตอบแล้วอัด
ไม่ มัน stop ไม่ได้ มันได้แค่หยุดอัด มันได้แค่หยุดอัด เข้าใจไหม
หยุดอัดนั่นคือจบเลยใช่ไหม
ใช่ใช่แล้ว มัน คือต้องอัดเร็วๆอ่ะถ้า เล่นนานๆอ่ะมันจะเปลือง หน่วยความจำแล้วมันจะเต็มแล้วก็วิดีโอไฟล์นั้นก็จะเสีย
อืม
ก็เลยต้องอัดเร็วๆอ่ะ จริงๆนะอันนี้คือเรื่องจริง
ไม่อยากอ่านอันนี้ยังไง
ฮะยังเลย ยังไม่เคยอ่านหนังสือการ์ตูนเรื่องนี้เลยอ่ะ
แล้วเล่มหนึ่งอ่านยัง
ยังเลยอ่ะ อ่านว่าอะไรฮอฮอฮอ อืมสติ
ฮอสคูล
ฮอสคูล of the Dead ฮอสคูล of the Dead ยังไม่เคยอ่านเลยนะ จริง เห็นว่าเป็นหนังสือการ์ตูนที่ดีมากแต่ยังไม่เคยอ่านสักทีก็ว่าจะอยากจะอ่านนะแต่นึกว่าจะไม่มีแต่ก็มีนะ
อุ๊ย
อุ้ย
ง่าย
อันเนี้ยมีโอกาสชนะและแพ้
โดนหาที่เองนะ
มีโอกาส
แสงสว่างจะนำเราสู่ชัยชนะ
ชัยชนะ เสียเลือดอะไรเดียว
เอาน้องเก็บดีไหมช้างเอ้ยไม่เอา
ไม่เอานี่ออกไป เนี่ยนี่ด้วย
ที่ถังซื้อที่นี่ป่ะมันเป็นไม้ไผ่หรือไม้หวาย
หืม เออฉันซื้อที่นี่ไม่รู้เป็นไม้ไผ่หรือไม้หวายนะไม่รู้
ไม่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 ไหน
หืม
แบบไหน
ไม่รู้
แบบนี้ป่ะ
ไม่อ่ะ
ที่มันเป็นข้อต่อ
ไม่ของฉันไม่ใช่เป็นข้อต่อไม่ใช่ ของฉันเป็นไม้เลยอ่ะ ไม่เชื่อก็ดูอยู่หน้าอยู่หลังทีวีอ่ะ แต่ของฉันไม่มีข้อต่อ อืม ฉันรู้สึกว่าจะเจอกับไก่แล้วล่ะ รู้ไหมทำไม เพราะว่าดูจากลักษณะแล้วดูจากการ์ดและการจัดเซต
อัศจรรย์มาก
ดูแล้วน่าจะไม่ใช่มือโปร น่าจะเล่นได้ไม่นาน ทัดทัดไปทัด
อัศจรรย์มาก
นี่ อันนี้ก็โหดเหมือนกันนะถ้าเล่นดีๆนะ
อัศจรรย์มาก
ของใครให้มันเหรอ
ไม่ อันนี้ของนี่ถ้ามันอยู่ตัวนี้ใช่ว่าเป็นฝั่งเรา ส่วนอันนี้นั่นก็คือคานูน ก็คือถ้าเรามีไอตัวที่เพิ่มพลังคานูเยอะๆ เราจะได้เปรียบ และถ้าเกิดวันคานูทีเดียวอ่ะ
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
จะ จะ เอ่อ จะ
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า
โจมตี พลังเท่ากับตัวมันเลย เข้าใจไหม เราอ่านความสามารถของมันดี ถ้าเกิดวางอันนี้แล้ว อย่างเช่น อันเนี้ยมีพลังโจมตีหก จะสร้างความเสียหายหก damage ให้ศัตรูสุ่ม โหดไหม
อัศจรรย์มาก
เอาอะไรดี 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 อืม วางนี่ แล้วก็ โจมตี ส่วนไอตัวที่ไม่มีพลังโจมตีเราโจมตีไปแล้ว มันจะไม่ได้รับ damage ถ้าเกิดมันไม่มีพลังโจมตีนะ เอ๊ะ ยังไม่ ยังไม่ได้ตั้งชื่อ เอ่อ เซตนี้เลยอ่ะ จริงๆนะ อืม ถ้ากวาดดีไหม กวาดเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวถ้าพอนะ
โอ้เร็วเกินอ่ะ มันได้เร็วเกินไป แบบนี้ไม่ค่อยดีอ่ะ ถ้ากวาดแล้วก็
เพิ่ม
โอเค ไม่ดีแล้ว มากวาดลานกัน กวาดลาน บีท get out away get out away beat get out away beat อืม รู้สึกมีอำนาจนะ แล้วต่อไปก็ฮิวอันนี้ใส่ตัวนี้ ถ้าเกิดมันฮิวได้นะ ฉันจำไม่ได้หรอกว่ามันฮิวได้หรือเปล่านะ เพราะฉันไม่ค่อยได้เล่นการนี้สักเท่าไหร่โจมตีมาเลย ฉันฮิวนะ มีการ์ดฮิวอ่ะ โอ้
อัศจรรย์
รอเล่นไหมล่ะ
ไม่ จบเทิร์น
จบเทิร์นเร็วอีหนู
กว่าเลยไม่เฮลอ่ะ
อ๋อยันก่อนยันก่อน อันเนี้ยถ้าเกิดมันตายเราสามารถก๊อปการ์ด หนึ่งใบ ของมันได้ เดี๋ยวก่อนจุดจุดก่อน อ๋อ อ๋อ มันจะได้นี่นะโอ้อันนี้พอดีเลยถ้าเกิดมีการฮิวหนึ่งครั้งจะเพิ่มหนึ่งบวกหนึ่งให้กับคานูนก็คือไอตัวนี้ดีนะเนี่ย เฮ้ย ลืมไปเลยว่ามันมีแกะ แกะไอแกะไอแกะเกลียดแกะมากนะ เพราะว่าไอแกะเนี่ยมันเกลียนอ่ะมันเกลียนมาก ไม่ไม่อยากวานไอ้นี้เลยอะกลัว โจมตีนี่ดีกว่า แล้วก็ วานอันนี้
พร้อมรับคำสั่ง
จบเทิร์น จะล่อให้มันใช้แกะอีกรอบเพราะว่าถ้ามันใช้แกะ กับคานูน่ะทีเดียวจบเลย จริง ล่อให้มันใช้แกะ
มันมีแกะสองใบอ่ะ
ใช่
ตอนนี้เหลือใบเดียว
ใช่ อันตรายนะ เอาล่อให้มันโจมตีเอาแกะใส่นี่ดีไหม
เอาไงดี เอาไงพวกมันไม่ทันรู้ตัวแน่
ก็คือนี่ไงก็คือเอาแกะ มาใส่ไอตัวนี้ ก็ล่อ
อันนี้เหรอ
อืม
แล้วแต่ อันนี้อะไร
โอ้คานูคานูนี่แหละอันนี้โหดนะ แป๊บนึงนะ
เนี่ย
วานนี้ก่อน
ท่านทำนายข้างั้น
โจมตีตึก จบเทิร์นแล้วพลังอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้น เจ็ด รอให้มันใช้แกะใช้แกะดี เออ อืม ไม่ใช้แกะสักที วางนี่ก็ได้นะ
เจ้ารู้รหัสลับของเราใช่ไหม
จบเถอะ
เก้าแล้วอีนิดเดียวแต่เธอนี้รู้สึกเล่นไม่ค่อยดีเลยอ่ะเธอ คลิปที่แล้วเล่นได้ดีกว่านี้นะถ้านายได้ไปดูอ่ะ
ด้วยนะ
จะไปดูไหมล่ะ
นี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้ดู เล่นได้ดีอ่ะ โอ้ เกลียดเลยอ่ะ
ตาย
หรือมันอาจจะใช้ไอ้แกะใช้กับนี่
ก็วางนี่ไปก่อนเลย
อืมไม่ไม่ไม่อันเนี้ย อันนี้เอาตอนท้ายอันนี้เอาตอนท้ายนะ จะเท่มาก ถ้าเกิดในกรณีที่ เส้นเรามันน้อยอ่ะ อืม ได้เวลาฮิวแล้วอีหนู
อยู่ด้วยแสงสว่าง
บีบ
แล้ว
เป็นไงล่ะ สุดยอดไหม แบบ แบบการโจมตีเมื่อตะกี้ไร้ค่าเลยอ่ะ อืมตั้งคมคูคมคู
แสงสว่างจะเผาผลาญเจ้า
แบบ เหมือนกับผลทุลีอ่ะ
อัศจรรย์มาก
ได้การ์ดไม่ดีสินะ โอ้ เยี่ยม เยี่ยมมากเลย รอให้มันใช้แกะได้แล้ว ตบมือหน่อย อืม
แล้วเราก็ได้แค่นี้ตอนหลัง
ใช่มันจะ มันใช้แกะไม่ได้อีกแล้ว เพราะมันใช้แกะได้แค่
โอ้สิบเอ็ดสิบเอ็ดเลยอะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เออ แล้วพลังโจมตีอันเนี้ยจะ ถ้าเกิดว่านี้หนึ่งขั้น พลังโจมตีสิบเอ็ดใส่ตัวนี้ทีเดียว โหดนะ
เย้
เวอร์เวอร์เวอร์
สิบแล้ววางเลย
มาเลยมามาเลยไหม
วางเลยวางเลย บุ้ม
บึ้ม บึ้ม สู้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อัศจรรย์มาก
อืม
อัศจรรย์มาก
ขอบคุณดูดแล้วต่อไปแล้วก็วานอันนี้
อัศจรรย์มาก
เลือดอ่ะก็กลายเป็นสิบเจ็ดพลังโจมตีก็
ชอบสิ่งประดิษฐ์ของข้าไหมล่ะ
สิบสามอ่ะเยอะนะ ทีเดียวแทบจอดเลยอ่ะ
อันนี้หายากปะ
โอ้หาไม่ยากอันนี้ฉันได้ฟรี เดี๋ยว อืมให้ตายสิ
ซิลเวอร์มูนไม่มีวันพ่าย
สต้นฮิวไหนละ
อันนี้คืออะไรอะที่มันเป็นสีเหลือง
อ๋อไม่สามารถโจมตีใน turn ของเราได้
เวทมนต์ของข้าจะทำลาย
ๆมาแล้วมั้ง
ฮะ
เจ้า
โอ
เสร็จแล้ว
้ พลังชีวิตสิบเจ็ดพลังโจมตีสิบสามเยอะนะ ต่อไปแล้วก็อันนี้ อึดไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้
ยอดเยี่ยมมาก
โอ้ ไม่ ไม่ damage สิบสามเลยอะ damage มัน โอ้ไม่ได้
แต่อย่างน้อยเราก็ชนะ
ไม่เรามีโอกาสแพ้ศูนย์แล้วล่ะ
ไม่จริง
เหรอ
มีคนเจ็บไหม
อืม
อุ๊บ
อืม ตายเสียเถิด หวัดดี
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
ทำไมฉันจะฮิวตนเองไม่ได้หรือไง
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
โอเค หัวร้อนมากน่ะ อุตส่าห์วาน่ะ คานูน่ะ สิบสาม damage เนี่ยแต่มันโดนทำลายภายในหนึ่งครั้ง
นี่ตีดิ
มันเยอะนะ
ไม่ชนะ
เดี๋ยวนั่นเขียน
เห็นเปล่าเราเพิ่งยี่สิบกว่าๆเองอันนั้นสิบแปดแล้ว
นั่นเขียนจามแล้ว
โอ้ย ลองตีมันเลย
อิวาเดี๋ยว เออเดี๋ยว
อัศจรรย์มาก
เดี๋ยวตีนี่เลย
ยันโจมตีไม่ได้เพราะเราไม่มี monster มีโอกาสแพ้ศูนย์แล้วเนี่ย
เลยวางเลย
ไม่มี monster การ์ดไม่ขึ้นมือ การไม่ขึ้นมือเลย อืม แพ้แล้วล่ะชวนใช้ว่าต้องจีจีแล้วล่ะ อือหือ
อัศจรรย์มาก
damage โคตรเยอะเลย
เออ
เอาโทษ
ท่านนายมากนั้น
อีกแล้ว
<laughs> damage เยอะมากอันนี้ของเราใช่ไหม
มันมันหายไปแล้วล่ะ ในการมีแค่อันเดียวอ่ะ
เอาเมื่อกี้เราไม่ได้อะ ไอ้นี่มันขึ้นสิบเอ็ดสิบสาม
อ๋อไอ้นั้นน่ะ มันคืออาจจะพูดยังไงดี เออ ฉันมีการ์ดอันนั้นแค่ใบเดียว
เวทมนต์ของข้าจะทำลายเจ้า มีคนเจ็บไหม
เดินต่อไปอ่ะ เราจะต้องโจมตีไอ้ไหนดีอ่ะ
โจมตีหัวหน้าเลย เนี่ย สิบแปด
โอ้
กาสติงโกครับ
คิด คุณคิดว่าผมจะมีโอกาสแพ้ศูนย์ไหม ศูนย์ไหม
สูง
จีจี
แปดแล้วหกแล้ว
ไม่ เหลือสามฆ่ากูดีกว่า
สามแล้ว
อัศจรรย์มาก
โอ้เดี๋ยวตีตอนท้ายได้ไม่เป็นไร
จะเอาจะตีตอนท้ายยังไง
กาสติงโก ไม่ตีอ่ะ
มีโอกาสแพ้แล้ว
อัศจรรย์มาก
กาสติงโก
ได้เลย
ครับรับทราบ
อ่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย รถนี้ บ๊ายบาย อืม มีโอกาสแพ้แล้วล่ะ
อัศจรรย์มาก
ก็สิงโก
ลาก่อย
ผิดแผนไปหน่อย
ผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย
หายไป ข้าสิงโก
อ่านมากี่นาทีแล้วอ่ะ โอเคดูเลยอ่านมากี่นาทีแล้ว อ่านมานายี่สิบห้าแล้ว ฉันคิดว่าต้องพอแค่นี้แล้วล่ะ อ่ะ ต้องกล่าวบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยละ เอาไว้เจอกันคราวหน้า อย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา แล้วถ้าเกิดมีการกดไลค์มากๆ อาจจะชวนพีทมาเล่นด้วยนะ แค่นี้แหละนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย